ไปลอยกระทงที่ไหน ไปลอยกระทง ลอยกระทงหน้าโทรศัพท์ครับ ช่วยลดโลกร้อน แล้วก็ กลัวติดโควิดก่อนได้ทำงาน ถามจริงพี่เบสตัวจริงกล้ามใหญ่มาน้อง ตัวจริงเหรอ กล้ามใหญ่ไหมเหรอ วันนั้นพี่เบสใส่เสื้อแขนยาวอะไม่รู้อะ ใหญ่เหรอมั้งดูจากรูปอะ มั้ง น่าจะใหญ่มั้ง ไม่รู้เราก็ ทุกคนเราเพิ่งเจอพี่เบสแค่วันเดียว ใครจะไปบ้าบอเห็นกล้ามเขาแบบไวขนาดนั้น ใจเย็นๆเด้อ พี่เบสสูงเท่าไหร่พอรู้ไหม174 <laughs> สูงพอๆกันเลยสูงเท่ากันเลยอ่ะก็174เคยแอบคุยกับพี่เขาตลอดเลยเหรอ พี่อาร์มบอกมา ใคร โอ๊ยอาร์ม ก็ไม่ได้แอบคุยอะไรขนาดนั้น ใครแอบก็คุยกันปกตินั่นแหละ ก็มีแบบแท็ก story คุยกันใน story บ้างประปราย พี่เบสหล่อมาก ใช่เขาหล่อมาก เฮ้ย อะไรวะ สนใจผมหน่อย เอ้ย มาเด้ออ๋อ ขึ้นไหมขึ้นไหม นั่นนะ อ๋อ <laughs> ฟิลเตอร์ก่อน
หาฟิลเตอร์ก่อนแสงมันมืด
<laughs> สวัสดีครับ ใช่สิเธอใส่ฟิลเตอร์แล้วเธอน่ารัก พี่เบสก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่เธอตอนตัวจริงอ่ะ ไม่เห็นจะเป็นต้องใส่เลย
แป๊บนึง ขอโทษทีครับเพลินอยู่ที่งานแล้วแบบ หมายถึงว่าแบบ
อืม
ไปดูงาน art ไม่ได้ดู art หรือว่า
ยิ้มอะไรก่อนพี่เบสอย่ามาทำอะไรอยู่ดีๆก็มานั่งขำนั่งยิ้มงงด้วย ไอ้ข่าวฉันจะเต็มเพราะว่าเก็บ moment แล้วเนี่ย เธออย่ามีพิรุธ
บอกว่า อาร์ตต้อง
ว่า
ขโมย เอ้ยหมายถึงว่าส่งฟิลเตอร์มาให้ฟิลเตอร์ดีจังเลย เออฟิลเตอร์ดูแบบ หน้าอมชมพูปากแดง
เฮ้ย อย่าไปพูดให้มันเยอะเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์จริง
เอาจริงเหรอเออเออเราพวกเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
ใช่เราไม่ได้ฟิลเตอร์
เป็น มันเป็นแค่ lighting
ใช่มันเป็นแค่ lighting จริงๆเราจัดแสงเฉยๆแบบแค่แบบสาดแสงเข้ามาอะไรอย่างนี้ ยิ้มสิไม่รู้จะพูดอะไรเลยไม่รู้แบบอยู่ดีๆก็แบงค์ไปหมดเลย
ครับ
เออไปเลยดิ
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้มีคนข้าวข่าวบอกว่าเนี่ย
ว่า
ไปดูเลยแบบน้องน้องอาร์ตไลฟ์อยู่แบบว่านั่งกินข้าวผัดอยู่ในครัว อะไรอย่างเงี้ยสักอย่างคือแบบว่าก็เลยต้องมาดู
เอาจริงจังก่อนแล้วค่อยไม่จริงจัง
ถ้าเกิดไม่ถ้า ความรักคือเราสองคนนะครับ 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 หมายถึงว่าคนสองคน
เราเหรอ
คนสองคน
โอเคดิ
หมายเอ้ยจริงๆจริงๆมันมากกว่าคนสองคนก็ได้นะ
ความรักคือ
ความรักคืออะไรครับน้องอาร์ต
สิ่งที่ สิ่งที่ทำให้เรา มีความสุข มันคือการเติมเต็มอีกอย่างหนึ่ง สมมติว่าถ้าเกิดสมมติเราอยู่คนเดียว มันความรักมันมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นแบบ ความชอบก็ได้ มันคือการทำให้เรามีความสุข อย่างเช่นเราชอบดูหนัง เรารักในการดูหนังพอดูหนังปุ๊บแล้วเราก็จะมีแบบ อยู่ในห้วงอารมณ์ของความรัก แต่ว่ามีความสุขแบบอยู่ในณ moment นั้นอะไรประมาณนี้
ความรักคืออย่างนี้
คืออย่ายิ้มเยอะขอร้องอาร์ต
มันค้างอ่ะ มันค้างอ่ะ เขารักกันอย่างนี้หรือเปล่าเขารักกันอย่างนี้หรือเปล่าเขารักกันอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ย โอเคดิอย่าหยอดแรงขอร้องยิ้มยังไง ยิ้มให้ดูหน่อยแบบยิ้มแบบอัลปาก้า โอเคเราจะได้รู้ไว้ว่าอัลปาก้าบ้านพี่เบสเป็นอย่างนี้นะ
นี่คือหลอก นี่คือหลอกให้ทำป่าวะ
ไม่ได้หยอกให้ทำพี่เบสหยุดรอหยุดรอก่อน ว่างไหมเนี่ยพี่เบสยังว่างอยู่ไหมเนี่ยถ้าเกิดแบบ ดูงานอยู่ก็ไปดูก่อนได้นะฮะ
ไม่ครับก็อยากอยู่ตรงนี้มากกว่า อยากอยู่ตรงนี้มากกว่า อยากอยู่ตรงนี้มากกว่า งั้นเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เพียบเลยยังอ่านไม่หมดเลยเนี่ยอ่านไม่ทันเลยนะครับ
Cute smile เบสอาร์ต อาร์ตหล่อที่สุดเลยใช่
Thank you so much อาร์ตหล่อเราขอบคุณทำไมวะ งงเขาชมว่าอาร์ตหล่อแต่นี่แบบ thank you so much
ทางนี้เขินจะตายแล้วอาร์ตเธอยิ้มไม่หยุดเลยเราไม่ได้ยิ้มเลยทุกคนเราซีเรียสมากตอนนี้เรายิ้มตรงไหนก่อนบ้า มีคนจีบกันค่ะ
ใครเอามีดปาดคอฉันดิ
เอาจริงอยู่หรือ ฮะ
เขาพูดเรื่องอะไร ใครจีบเหรอ ใครจีบอะครับ
อยากเก่งเออ
ใครจีบอะ
ใช่มันไม่มีการจีบกัน เออ ปวดหัวอยู่ดีก็ผมขึ้นมา
มุกเก่ามากเลย Okay, like there's some international fans that want to know what we are talking about. เราควรจะพูดภาษาอังกฤษกับเขาไหม Should we like tell them
ได้
something?
ได้นี่ไงมันคือแบบมันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าพี่เบสพูดภาษาอังกฤษได้
<laughs> Okay. <laughs> Okay, just now we were talking about like what is love? So the director was asking us like, what is love? So what you guys think? What is love? So actually, for me, I was answering like love is everything. Love is like the environment around you, and it can be happy, it can be sad, it can be miserable, it can be like excited. It depends on anything. It like goes beyond imagination. But for Art, he was like he's trying to say like love is beautiful, right? ใช่ป่ะรักแบบ
Yeah ใช่ใช่
สวยงามแล้วก็แบบ love is like happiness, love is like everything. But yeah, but before that I was saying like love is between like us. I mean like between like two persons, not exactly like us, two of us. Yeah. So
เกลียดทุกคนมากเลยอะ
อ่ะครับน้องแปลสิน้องแปลสิ
<laughs> ว่าแล้วไง ว่าแล้ว
I'm not sure whether like you guys understand, like, yeah. So hopefully some international fans like understand something. Love is art, yeah. ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย
love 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 ก็เหมือนอาร์ตเหมือนแบบงานศิลปะที่เราจะต้องแบบสัมผัสแล้วก็ ในเชิงสัมผัสคือไม่ใช่สัมผัสแบบสัมผัสจริงๆนะคือเหมือนเข้าไป
รับรู้
รับรู้เออแล้วก็แบบจินตนาการเกี่ยวกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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  น้องดูภูมิใจในตัวพี่เบสนะ
Yeah, okay, I agree with ครับ
บ้ามันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ ครับ พูดสิครับ พูดนะครับ
แบบว่าอ่า แอม อาร์in character art อารมณ์เจาะคือหน้ายิ้มแบบนี้หน้ายิ้มแบบ
จอคืออะไร
ตลก
กุ้มกิ่มเหรอฮะ
เออใช่แบบกุ้มกิ่มแบบว่า
International fans or us was saying that this series is not typical like Y series and it's like not typical BL. So it has the apocalypse, it has the world end, like The world's gonna end. So it's about, have like so much about love, comedy, like thriller, action, everything. So you guys should wait for it. Yeah. รักกันจนเลือดสาด So there may be blood. I don't know. Yeah.
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง เอ้าทุกคนยังไม่ได้ไปดูสิ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูเข้าไปดูนะครับผมใน Channel YouTube Commetive มีภาค 2ไหม
If you So if you guys haven't watched the first time we met, the production committee YouTube actually have some of the interview that we were talking, like discussing about the character and the series itself. So you should go check it out in YouTube. Commetive, COMMETIVE. Yeah.
ปกติพี่เบสหล่อไปหนูไม่ไหวค่ะ หลุดเก่งบอกเก่งมาก So we hope you guys
ทาเล็บเองปะ
นี่เหรอฮะ
ครับ
ไม่ ให้พี่ทำให้
ไม่เหมือนวันนั้นปะเหมือนคนละอันกับวันนั้นปะเพิ่งทาใหม่ปะ
ไม่ อันเดียวกันแต่อันนี้หลุด
เหรอ เหรอ
การแกะออก
อ๋อก็เลยว่ามันอ๋อ
ใช่ สังเกตด้วยเหรอ พี่เบสสังเกตด้วยเหรอ
อือฮึ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย อย่าให้พูดเยอะเลยค่ะ น้องชอบหลุด ไม่ผ่านค่ะ รับสอนภาษาไหมคะ ช่วยสอนลูกชายแม่ทีค่ะ คือพี่เบสนี่คือแม่อาร์ตนะ
เอาละครับ อันนี้คุณแม่เหรอครับ
ใช่ฮาเนเซียแตงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะไปไหว้แบบเป็นทางการนะครับ
ก่อน แค่ไรก็เขินแล้วว่ารอดู ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะฮะ ก็ เป็น เรื่องแรกที่กลับมารับแบบเต็มตัว
อือหือ
ทั้งคู่เลยปะ
ครับ
ของพี่เบสก็ด้วยของอาร์ตก็ด้วยฝากทุกคนด้วยนะฮะ
ครับผมทั้งตัวและหัวใจ
เราจะทำให้เต็มที่ ใช่ เราจะทำให้เต็มที่แบบสุดๆไปเลย อ่ะให้พี่เบสเขาไปทำธุระของเขาเถอะเขาอยู่แบบในงาน
อันนี้จะหนีแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้หนี ก็คือแบบกลัวพี่เบสแบบมีธุระไง
ทำไม อ่าถ้าไม่หนีแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้มองหน้าลูกเลยขอ how to มองคนข้างบนหน่อยนิสัยไม่ดีนะทุกคนเริ่มนิสัยไม่ดีกันแล้วนะเริ่มนิสัยไม่ดีกันแล้วนะจะเอายังไงกันก่อน เสียงอ่อนเสียงหวานไปหมด ทุกคนอย่าขอร้องเหอะพีซ เลิกแซวก่อน
อันนี้อะไร
พี่เบสสุภาพจัง
อันนี้อะไรครับ
เลขสองเลขสอง สาม สี่ ห้า เอาพี่เอาคืนเอาคืนเอาดิ
โอ้ย
ก็มาดิ
ไม่เห็นเลย
ปวดแก้มแล้วกูใจ
ปวดต้องนวดนะนวด
<laughs> ปวดจริงๆนะคือนี่คือปวดจริงๆเลย เล่นอะไรกัน
คนล้อเยอะเหรอ
ซีรีส์ อืม ทันกันสุดเรื่องพวกนี้ไม่ต้องแบบ พี่เบบมีคนบอกว่า ลองพูดเบบี้อาร์ตหน่อย
Baby Art like เฮ้ยเขาแบบนึกถึง Baby Art แล้วแบบคิดถึงเนี่ยแบบ Baby Art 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 Baby Art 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 อ๋อ Baby Shark
อันนั้นเบบี้ชาร์ก อันนั้นเบบี้ ชาร์กมาลอง ครั้งที่สองและครั้งที่หนึ่งไปคอตอนไหนนั่นเอง
เออเฮ้ยแต่ว่าแบบเห็นน้องเต้นได้ด้วยเขาเอาไว้ไปเต้นกันไหม Shall we dance
ได้ ได้ดีครับพี่เบสชวนถูกคนแล้ว
ใช่ ครับจริงๆแล้วเหมือนเราคุยกันส่วนตัวดีกว่าเนาะอันนี้เดี๋ยว
อ่า อืม
<laughs> เราเหมือนอยู่แล้วก็คุยกันส่วนตัวแล้วเดี๋ยวคุยกับแฟนคลับก่อนดีกว่านะครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปแอบนัดกันเองดีกว่า
ได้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 ฮะ พี่เบสรีวิวน้องอาร์ตหน่อย
แต่ต้อง รีวิวเหรอครับ อืม ก็ นี่เป็นครั้งที่สองที่เจอแต่บอกนี่เจอแบบ virtually ออนไลน์นะครั้งแรกเจอตัวจริงก็ รู้สึกว่าเป็นคนแบบสดใสร่าเริงดีอะครับ ครับแต่ว่าถ้าอยากให้รีวิวแบบละเอียดกว่านี้เดี๋ยวขออนุญาต ทำความรู้จักมากกว่านี้ก่อนนะครับ
<laughs> น้องเจ็บแก้มเปล่าสนใจมาเป็นเบบี้ฮาร์ดด้วยกันไหมคะ
นี่ไงมีเพลงประจำตัวน้องละ Baby อ่ะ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  เดี๋ยวต่อไปเวลาแบบว่า
เขินไม่ดี
ใครมาจะอ่านต้องร้องเพลงนี้นะครับ
อาร์ตเขินทำไม ไอไม่โอ ลูกเขยเรามันได้วะ เฮ้ยทุกคนเกินไปแล้ว ลูกเขยอะไรก่อนเราเพิ่งคุยกันแค่สองรอบเองนะ อันนี้คืออาการของคนทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเอาจริง
ครับ ก็คือ นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่ว่ามีคนนะก็คือมีคนตรงนี้ด้วยเขาก็งงว่านั่งยิ้มอะไรคนเดียวตรงนี้
I always gotta be myself, 'cause even if I got no one else, can you see me? Can you hear me? Look past my disguises. No one could ever love you better. Let me show you what I can see. No one could ever know you better.
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 17 วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย